อากิมาบายุ คือตัวละครที่ทำให้คนดูรู้สึกว่าฉันน่ะยืนดูอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้วนะ คือเหตุการณ์ที่เรากำลังจะเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยนะคะ มันเป็นเหตุการณ์ที่มาบายุเนี่ยเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะช่วยโฮมุระแน่นอน เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยด้วยความที่มาบายุไม่รู้นะคะ ก็เลยถูกคิวเบใช้เป็นเครื่องมืออยู่บ่อยครั้งเลย แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วแบบนี้มันแปลกๆแล้ว ว่าเอ๊ะทำไมคิวเบถึงมาสนใจความสามารถของเขา เขาเนี่ยก็เลยไปเตือนกับโฮมุระนะคะว่าเนี่ยคิวเบที่คุณยิงไปอ่ะยังไม่ตายนะคะ คุณอาเคมิ เราต้องไปคอยดูคุณคานาเมะนะคะ แต่ว่าสุดท้ายนะคะ ตอนที่อากิมาบายุกับอาเคมิโฮมุระเข้าไปเนี่ย กลายเป็นว่าคานาเมะมาโดกะเนี่ยทำพันธสัญญาไปแล้วนั่นเอง แล้วด้วยความที่คานาเมะมาโดกะทำพันธสัญญาไปแล้วนะคะ อากิมาบายุเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับคอยแอบส่องอะแอบส่องว่าคานาเมะมาโดกะหลังจากทำพันธสัญญาไปแล้ว คุณคานาเมะเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งที่คานาเมะมาโดกะเนี่ยนะคะ ต้องมาจัดการกับแม่มดด้วยตัวเองคนเดียว แล้วมาบายุเนี่ยก็เลยกำลังมองอยู่ว่า เอ๊ะ นี่มันก็นานแล้วนะ ทำไมคุณอาเคมิเนี่ยถึงไม่ยอมออกมาช่วยคุณคานาเมะสักที แล้วสุดท้ายนะคะ คือเจ้ามาบายุเนี่ยก็ดูจนนานแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ คุณคานาเมะโดนโจมตีแล้วนะ คุณคานาเมะจะล้มแล้วนะ คุณคานาเมะโดนโจมตีข้างซ้ายแล้วนะ คุณคานาเมะโดนโจมตีแขนขวาแล้วนะ เอ๊ะ ทำไมคุณอาเคมิถึงไม่ยอมมาช่วยสักทีนะ แม่มดแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แต่คุณอาเคมิก็ยังไม่ยอมออกมาอีก สุดท้ายนะคะ เจ้าอากิมาบายุเนี่ยทนไม่ไหว ก็เลยต้องออกมาสู้ด้วยตัวเองค่ะ ทั้งๆที่เวทมนต์ของเธอเนี่ยเป็นเพียงแค่เวทมนต์ในการมองเห็นอนาคต แล้วก็การเลือกที่จะกลับไปในจุดเริ่มต้นของลูปนี้เท่านั้น ไม่มีความสามารถในการต่อสู้เลย เขายังไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าอาวุธของตัวเองคืออะไร แต่แค่เพราะว่าตัดสินใจว่าจะช่วยคานาเมะมาโดกะนะคะ อาวุธของน้องก็ออกมาเลยค่ะนี่ เป็นกรรไกรค่ะทุกคน ด้วยความตกใจนะคะ คานาเมะมาโดกะเนี่ยก็เลยถามว่า เอ๊ะ คุณเป็นใครคะ อากิมาบายุก็ตอบไปเลยว่า อากิมาบายุเป็นเพื่อนของคุณแล้วก็มาช่วยแล้วค่ะ